สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์แมวเก้าชีวิตกับเหมือนเดิมครับวันนี้ครับผมก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมครับก็หยิบมาสามคู่ครับนะมาฝากกันไว้เหมือนเดิมครับ ก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยครับนะเมื่อคืนตัวเต็ง วี พี ครับผมให้ไปที่สกอร์สูงนะที่คู่เบรนท์ฟอร์ดพบกับฟูลแลมครับคุณนี้ครับก็จบไปที่ สามสอง ครับนะก็สูงปีนะครับก็กินเต็มกันไปครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยครับ ตอนนี้ครับนะในกลุ่มครับเข้าฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับไข่กาก็เพียงแค่เล่นเว็บเดียวผมเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่มฟรีกันเลยนะครับนะทางจารย์แมวครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับใครที่สนใจครับหน้าที่ยังไม่มีกลุ่มกันก็สามารถเข้ามาได้เลยครับในกลุ่มครับมีทีเด็ดให้ทุกวันนะมีตัว วี พี ให้ทุกวันนะครับแล้วก็มีสเต็ปสามสเต็ปสี่นะครับใครที่ชอบบอลสดก็มีครับนะทางจารย์แมวจัดให้ทุกวันลงบินทุกคู่ครับใครที่สนใจครับก็แอดกันเข้ามาได้เลยครับนะ เข้ากลุ่มอาจารย์แมวครับการันตีความแม่นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะเน้นถอนไม่เน้นฝากครับสามสิบวันตามอาจารย์ครับการันตีแน่นอนครับนะได้มากกว่าเสียแน่นอนครับอาจารย์แมวครับนะขอยืนยันนะครับนะด้วยประสบการณ์ครับมา สี่ห้า ปีครับนะในการวิเคราะห์แล้วก็ในการดูราคาน้ำครับใครที่สนใจครับก็เดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งไลน์แอดไว้ด้านล่างครับเป็น แอท ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับใครสนใจครับก็แอดกันเข้ามาได้เลยครับนะ ก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับผมก็จะมาสรุปผลก่อนครับนะเมื่อวานสามคู่ที่ให้ไว้ครับทางหน้าช่องทาง YouTube ครับคู่แรกครับนะก็เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับพบกับฟูลแลมครับคู่นี้ครับนะอาจารย์ก็ให้ไปที่สกอร์สูงครับที่สองลูกครึ่งนะคู่นี้ก็จบไปทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับเฉือนเอาชนะฟูลแลมได้ที่ สามสอง ครับคู่นี้ก็กินเต็มกันไปนะครับนะคู่ที่สองครับก็เป็นกาโซซีอาร์ครับระหว่างซัสโซโลครับพบกับเคโมเนเซ่ครับคู่นี้ครับอาจารย์ก็ให้ลองที่เคโมเนเซ่นะครับนะที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเหลือครึ่งครบลูกนะคู่นี้ครับก็ทางซัสโซโลครับนะเฉือนชนะไปได้ที่ สามสอง ครับก็เสียไปครึ่งหัวครับนะคู่ที่สามครับคู่สุดท้ายครับก็เป็นไลกาสเปนครับระหว่างโอซาซูน่าครับพบกับเซลตาวิโก้คู่นี้ครับอาจารย์ก็ให้ลองที่เซลตาวิโก้ครับนะที่ราคาเสมอคู่นี้ครับก็จบไปที่ศูนย์ศูนย์ครับนะทำอะไรกันไม่ได้ครับก็ยกกันไปครับนะคู่นี้สรุปสามคู่ครับทางหน้าช่องครับก็กินเต็มหนึ่งคู่ครับนะแล้วก็เสียหูครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคู่นึงครับก็ยกกันไปครับก็พอได้ค่ากาแฟครับก็ขอแสดงความดีกับสมาชิกกันด้วยครับนะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับอาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้อาจารย์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้อาจารย์ทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์ครับนะคู่ที่หนึ่งกันนะครับก็เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนัดที่สองครับระหว่างเชลซีครับเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับต้อนรับการมาเยือนสีเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ครับนะจะเตะกันในช่วงเวลาตีสามของบ้านเราครับราคาก็เปิดมาทางด้านเชลซีครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับมาครับเราก็มาดู head to head ของทั้งคู่ครับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะก็เป็นยูฟ่าครับนะในนัดที่แล้วครับนัดที่หนึ่งครับก็เป็นทางด้านดอร์ทมุนด์ครับเฉือนชนะมาได้ก่อนครับที่ หนึ่งศูนย์ นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานกันบ้างครับนะก็มาดูฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชลซีก่อนครับผลงานของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้มาสามครั้งครับนัดล่าสุดครับนะก็สามารถนะครับนะเปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ดได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับก็เชลซีครับก็สามารถเปิดล็อกครับนัดแรกได้แล้วนะก็สามารถชนะได้แล้วครับ มาครับแล้วก็มาดูผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์กันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดทุกรายการครับนะก็สามารถเก็บชัยได้ห้านัดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครนะครับนัดล่าสุดครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะก็สามารถครับเปิดบ้านเฉือนชนะอาร์บีไลป์ซิกได้ที่ สองหนึ่ง ครับตอนนี้ครับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับนะก็อยู่อันดับที่สองครับคะแนนเท่ากับบาเยิร์นมิวนิกครับต้องบอกว่าปีนี้ครับทางดอร์ทมุนด์นะฟอร์มร้อนแรงมากนะครับ มาครับเราก็มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างครับวันนี้ทางเชลซีครับนะก็ตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับหลักๆก็จะเป็นอันโกโลกองเต้ครับนะเดโกซิวากัปตันทีมก็เจ็บนะครับคนก็เป็นเมสันเมาส์นะที่โดนโทษใบแดงครับก็ไม่ได้ลงนะครับวันนี้ครับอันนี้คาดว่าครับเฮดโค้ชอย่างเกรแฮมพอตเตอร์ครับเตรียมจัดระบบแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาตัวครับก็จะเป็นเกป้าลีซาบาก้าครับกองหลังสามตัวครับก็จะเป็นโฟฟาน่าครับนะโคลีบาลีก็ชาโลบาครับส่วนทางด้านกลางสี่ตัวครับนะก็ไล่จากซ้ายมาขวาครับก็จะเป็นชีเวลครับนะคู่กองกลางนะครับก็จะเป็นเฟนเดสครับนะคู่กับโควาซิชนะครับส่วนทางขวาสุดนะครับจะเป็นลิกเจมนะครับส่วนสองตัวรุกครับน่าจะเป็นมูลิกนะครับนะคู่กับคายฮาวเวิร์ดนะครับส่วนกองหน้าเป้าครับก็เป็นพี่เจ้าฟิลิกนะครับ ส่วนทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้ก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหลายคนนะครับหลักๆก็จะเป็นนะครับนะยูซูฟาโมโคโคครับแล้วก็เป็นมาเตโมเรครับหน้าตัวเก่งของทีมครับที่มีการบาดเจ็บนะแล้วก็จะมีโทษใบแดงครับอย่างจูเลียนนะครับนะไลเออร์สันนะครับอีกตัวครับตัวหลักของทีมที่โดนใบแดงนะไม่สามารถลงได้ครับอันนี้ครับคาดว่าเฮดโค้ชของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับนะอย่างเอดินเทซิตนะครับเตรียมจัดบทมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาตัวครับจะเป็นโคเบลนะครับนะกองหลังสี่ตัวครับก็ไล่จากซ้ายไปขวาครับนะก็จะเป็นแกเรโลครับนะสล็อตเตอร์แบ็กนะครับซูเล่ก็อีกคนก็จะเป็นมาริอุสวูฟนะครับส่วนทางด้านกองกลางสองตัวครับนะก็จะเป็นนะครับออสคาร์นะครับคู่กับเอมิลี่ชานะครับนะส่วนสามตัวรุกครับก็จะเป็นไล่จากด้านขวาครับมาซ้ายครับนะก็จะเป็นจูเลียนบันนะครับนะโจ๊กเบลลี่แฮมครับอีกคนก็จะเป็นมาโครอยครับนะพี่ใหญ่ของทีมครับส่วนกองหน้าเป้าครับนะก็จะเป็นฮอลเลอร์นะครับดูจากราคาครับที่ออกมาวันนี้ครับนะก็ดูจากตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ผลงานช่วงนี้ครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผลงานของพวกเขาครับดูดีกว่าเยอะครับนะห้านัดหลังสุดพวกเขาครับก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับนะนัดล่าสุดครับก็สามารถเฉือนนะครับทีมสุดแกร่งอย่างอาร์บีไลป์ซิกไปได้อีก สองหนึ่ง ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร่วมครับนะกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแค่คะแนนของบาเยิร์นนะครับดูดีกว่าทางดอร์ทมุนด์นะครับแต่ว่าครับวันนี้ครับหน้าทางเชลซีครับพวกเขานะครับจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เสียงเชียร์ครับผมว่าคู่นี้ครับนะสู้กันและสูสีและมันแน่นอนครับดูจากตัวผู้เล่นครับนะต้องบอกว่าทางเชลซีครับแอบเหนือกว่าเล็กน้อยครับนะกองหน้าเป้าก็จะเป็นเจ้าฟิลิปครับผมว่าครับนะเกมคู่นี้ตึงแน่นอนครับนัดที่แล้วครับนะถึงดอร์ทมุนด์นะครับพวกเขาน่าจะได้เปรียบนะครับที่ชนะไม่ได้หนึ่งศูนย์ครับแต่ก็ยังไม่แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยครับนะวันนี้ผมเชื่อว่าทั้งสองทีมครับต้องตั้งรับแล้วก็เน้นเป็นพิเศษนะครับผมว่าน่าไปเล่นสกอร์สูงต่ำมากกว่าครับคู่นี้นะผมคิดว่าจะชนะกันไม่เกินสองลูกครับอันนี้ผมขอให้ไปที่สกอร์ต่ำครับที่สองลูกครึ่งครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองครับนะก็อยู่ในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนะเหมือนเดิมครับก็เป็นนัดที่สองครับระหว่างเบนฟิก้าครับเตรียมเปิดสนามเอสตาริโอครับนะดารุสต้อนรับการมาเยือนคลับบรูซครับนะคู่นี้ครับจะเตะกันในช่วงเวลาตีสามของบ้านเราครับส่วนทางด้านของราคาครับวันนี้ก็ทางเบนฟิก้าครับนะเปิดมาต่อที่หนึ่งลูกครับได้ราคาสูงต่ำครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับมาครับแล้วก็มาดู head to head ของทั้งคู่ก่อนครับคู่นี้นะเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนะนัดที่แล้วนัดที่หนึ่งครับก็เป็นทางด้านของคลับบรูซครับนะที่เปิดบ้านครับแพ้ให้กับทางเบนฟิก้ามาก่อนครับที่ สองศูนย์ นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านนะครับนะอย่างเบนฟิก้าครับผลงานของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดทุกรายการครับนะก็สามารถเก็บชัยไปได้สี่ครั้งนะครับเสมอไปหนึ่งครั้งนะครับก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะจากนั้นสุดครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะก็สามารถเปิดบ้านครับเอาชนะฟามาลิเขามาได้ครับนะที่ สองศูนย์ นะครับส่วนทางด้านอย่างคลับบรูซครับนะทีมเยือนครับผลงานของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งเสมอไปสองครั้งครับแล้วก็แพ้ไปสองครั้งนะครับแต่ล่าสุดครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะก็บุกไปแพ้ครับนะให้อย่างทีมออสเทนเดไปที่ สามศูนย์ นะครับส่วนทางด้านความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้ครับนะและก็แผนการเล่นนะครับวันนี้ครับนะเฮดโค้ชอย่างโรเจอร์สมิธครับนะเฮดโค้ชของเบนฟิก้าครับก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสองคนครับก็จะเป็นมิไฮโลลิสติดนะครับนะอีกคนก็จะเป็นจูเลียนนะครับนะดักเกอร์ครับที่มีการบาดเจ็บนะครับนะไม่สามารถลงได้ครับส่วนทางด้านผู้เล่นนะครับวันนี้ก็นำทีมอย่างโอตาเมนดี้ครับนะสามตัวโลครับคงยังเป็นเซตเดิมครับนะอย่างลาฟาซิลวาครับนะเนเรสแล้วก็เจ้ามาริโอครับนะส่วนกองหน้าเป้าครับก็เป็นคนเดิมครับอย่างกอนซาโลลามอสครับนะตัวเก่งของทีมเลยครับก็เป็นดาวซัลโวนะครับนะสูงสุดของทีมด้วยครับตอนนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างขับบูครับวันนี้ก็นำทีมโดยคู่กองกลางครับอย่างโอดอยครับนะคู่กับยอนเลติก้าครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับนะเตรียมส่งอย่างโรมันยาเลมชุกครับนะกองหน้าตัวเก่งของทีมครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับดูจากราคาครับนะที่เปิดมาวันนี้ครับที่หนึ่งลูกนะส่วนตัวผมดูว่าไม่สูงเลยครับนะเพราะนัดที่แล้วครับต้องบอกว่าทางขับบูครับนะถึงจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับนะแต่ดูภาพรวมครับสู้ทางเบนฟิก้าไม่ได้เลยครับนะครึ่งแรกครับอาจจะยันได้อยู่ครับนะสุดท้ายครับมาโดนครึ่งหลังครับมาโดนครึ่งหลังครับนะสองประตูด้วยครับอย่างเจ้ามาริโอครับอีกคนก็จะเป็นในเลสนะครับนะที่ซัดคนละประตูครับนะทำให้ทีมครับทางเบนฟิก้าครับนะชนะทางขับบูไปได้ที่ สองศูนย์ นะครับวันนี้ครับนะก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับสถิติในการเล่นในบ้านของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดทุกการก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับผมดูว่าครับนะทางขับบูครับวันนี้มาเจออย่างเบนฟิก้าครับส่วนตัวนะผมดูว่ารอดยากครับเพราะวันนี้ครับนะเตรียมส่งชุดใหญ่ลงครับไม่ว่าจะเป็นในเรสนะครับนะราฟารามอสนะครับนะก็ลงครบทุกตำแหน่งครับวันนี้ผมเชื่อว่าครับนะเม็ดแรกมาแน่ครับรอแค่เม็ดสองครับวันนี้ครับผมขอให้ไปต่อที่เบนฟิก้าครับที่หนึ่งลูกครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามครับนะก็เป็นบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับนะรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับนัดที่หนึ่งครับระหว่างลาซิโอนะครับนะเตะเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกครับนะต้อนรับการเยือนเอแซอักมานะครับคู่นี้ครับนะก็จะแข่งขันกันในช่วงเวลาครับนะเที่ยงคืนสี่สิบห้าของบ้านเราครับส่วน rate ราคาวันนี้ครับนะเป็นทางด้านลาซิโอครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับส่วนทางด้านราคาส่งต่ำครับอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับ head to head ของทั้งคู่ครับนะคู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานก่อนครับนะผลงานของพวกเขาครับนะก็ไล่จากเจ้าบ้านกันก่อนครับผลงานของลาซิโอห้านัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยไปได้สามครั้งครับนะแล้วก็เก็บชัยไปได้สี่ครั้งนะครับเสมอไปหนึ่งครั้งนะในล่าสุดครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะครับก็สามารถบุกไปชนะทีมจ่าฝูงอย่างนาโปลีได้ครับที่ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับนะอย่างเอแซอักมาครับนะผลงานของพวกเขาครับนะห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับพวกเขาครับก็สามารถเก็บชัยไปได้สามครั้งนะครับเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดครับนะเป็นบอลในลีกตัวเองนะก็สามารถบุกไปชนะวิเทสมาได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับมาครับเราก็มาดูผลงานครับนะของรายการนี้ครับก็เป็นทางด้านของลาซิโอกันก่อนครับนะลาซิโอก็ชนะครับในบ้านอย่าง เอฟ ซี อาร์ คูมาได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับก็นัดที่สองนะทางลาซิโอก็ไปเยือนครับก็เสมอมาที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับสรุปสองนัดนะครับนะลาซิโอก็สามารถชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับก็เข้ารอบมาครับนะในรายการนี้ครับส่วนทางด้านอย่างทีมเยือนครับนะอย่างเอแซอักมาครับผลงานของพวกเขาครับนะในรายการนี้ก็แข่งมาสองนัดครับ นัดที่หนึ่งครับนะก็เป็นการบุกมาชนะอย่างวาดุดได้ที่ สองหนึ่ง ครับนัดที่สองครับก็สามารถเปิดบ้านครับนะเอาชนะแดนิโปรไม่ได้ครับนะที่ สองหนึ่ง ครับก็เข้ามาก็สามารถเข้ารอบมาได้ครับนะก็มาเจออย่างลาซิโอวันนี้นะครับส่วนทางด้านผู้เล่นวันนี้ครับนะก็มาทีมชุดใหญ่ครับนะลาซิโอครับนำทีมอย่างดัมโบไบเล่ครับนะก็จะมีคู่กองหน้าครับนะคอยทำประตูอีกสองคนครับอย่างซักคายี่ครับนะก็แอนเดอร์สันนะครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนทางอาแซดอักมาครับนะพวกเขาก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเหมือนกันครับนะส่วนทางด้านกองหน้าครับสามตัวของเขาในค่ำคืนนี้ครับของอาแซดอักมาครับนะก็จะเป็นออสการ์ครับนะพาฟิติดแล้วก็อีกคนก็จะเป็นคาสันนะครับนะสามตัวเก่งของทีมครับที่ทำดาวซัลโวสูงสุดตอนนี้ครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับดูราคาวันนี้ครับนะเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับหรือครึ่งควบลูกนะผมมูว่าครับนะทางเจ้าบ้านครับยังไงก็ดูได้เปรียบกว่าเยอะครับทางลาซิโอครับยิ่งนัดล่าสุดนะพวกเขาก็สามารถบุกชนะจ่าฝูงนะครับนะอย่างนาโปลีได้ที่ หนึ่งศูนย์ ครับผมว่ากำลังใจวันนี้ครับเต็มเปี่ยมครับ วันนี้ครับนะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนี่ครับนะส่วนเอซีมากครับพวกเขานะในรายการนี้ครับถึงจะชนะมาสองนัดนะครับแต่ส่วนมากครับเป็นทีมที่ดูครับอ่อนกว่าทีมของพวกเขานะวันนี้มาเจอกระดูกอย่างลาซิโอครับผมว่ามาเยือนลาซิโอครับนะส่วนมากครับทีมอย่างไอแซมมาครับทีมจากฮอลแลนด์นะมาเจอทีมอิตาลีครับดูแล้วรอดยากครับวันนี้ครับผมขอให้ไปต่อครับที่ลาซิโอครับที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ฟันธงนี่คือสามคู่ครับนะที่ผมให้ไว้ครับทางหน้าช่องทาง YouTube ครับสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี พี ครับนะผมก็จะมาจากหน้าช่องทาง YouTube ครับก็เข้ามาขอกันได้เลยครับนะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับใครกล้าก็แค่เล่นเว็บเดียวผมเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่มกันเลยนะครับใครที่สนใจครับก็แอดกันเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับนะผมมาสรุปผลให้ฟังกันเหมือนเดิมครับว่าสามคู่นะที่ผมให้ไว้ทางหน้าช่องทาง YouTube ครับทำเงินให้กับทุกท่านได้ไหมครับนะวันนี้ครับขอขอให้ทุกคนเฮงๆนะครับแล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับวันนี้จ้าขอลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ